สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับผม
อะไรพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะหยุดขายไก่ทอด2
เพราะว่าพี่สิงห์เป็นคน
วันนะครับนะฮะวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าเบียร์
เพราะมันหยุด
ก็จะไปบ้านครูติ๋วกันเลยนะครับผม วันนี้
ไม่รู้ใครก็อยากไปด้วยเนี่ย
วันใหม่ก็อยากไปด้วยนะเนี่ยไม่ไปไหน
ป่าพี่สิงห์
เหรอหนูอยากไปด้วยเหรอเนี่ย
ใส่
อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
หายเหรอทาครีมยังเนี่ยทำไมผิวหน้าแสงเลยเนี่ย หนูไม่ทาครีมมะเนี่ย
แดดมันส่งอยู่แล้วตัวหนูก็ดำอยู่แล้ว
เหรอ
เพื่อหนูจะแขนยาว
โดนแดดก็เลยตัวดำ
ไม่อยากให้ตัวดำ
ไหนฟันหนูอ่ะดูฟันหน่อยดิ ทำไมฟันเป็นงั้น เหมือนกระต่ายเลยฟันหนูน่ะเหมือนกระต่ายเลยนะไหนยิ้มยิ้มให้ FC ดูหน่อยเร็ว <laughs> เหมือนกระต่ายเลยเนี่ย มีฟันสองซี่เองแล้วเนี่ย นะครับก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับนะฮะหลายคนก็
แต่หนูมีฟันแบบมีสองซี่
จะถามว่าทำไมถึงหยุดนะครับเบียร์ก็ถือโอกาสนี้หยุดเลยเพราะว่ามันโควิดมาแล้วก็เงียบ มา 2-3 วันละนะครับเบียร์ก็เลย กะว่าจะไปสวัสดีปีใหม่นะครับทางบ้านครูติ๋วก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้เบียร์ก็ขายแต่ไก่ทอดก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเดินทางไปไหนนะครับก็ อ่ะไหนๆก็ขายของไม่ดีแล้วก็ หยุดพักเหนื่อยแล้วก็ไป สวัสดีปีใหม่คุณยายคุณแม่ครูติ๋วก่อนนะครับที่บ้านครูติ๋วนะครับผมแล้วก็จะไปดู สถานที่จัดงานด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นงานอะไรนะครับผมไปดูสถานที่ไปดู อะไรไว้ก่อนนะครับผม นะฮะก็ไปกินปีใหม่ที่นู่นก่อนนะครับเพราะว่าครูติ๋วก็กลับปีใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ
หนูมีตังค์แล้วแม่ขโมยไป
อ้าวเหรอ แม่มาไปกี่บาท
หมดตัวเลยใช่ไหม
หมดตัว
หมดตัวเลย แล้วหนูจะเอาตังค์ไหนซื้อขนมเนาะ ไม่มีตังค์ซื้อขนมแล้วเนี่ยวันใหม่นะ หนูนี่มีแต่ไปเอากับพี่เบียร์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ก็ขอแต่แม่นี่แหละหนูจะไปเอาของแม่คืน
เหรอ หนูดูการ์ตูนเยอะพูดเหมือนการ์ตูนเลยเนี่ย
ยังไม่ใช่การ์ตูนนะ
ใส่เสื้อแขนยาวแล้วหนาไหมล่ะ มันไม่หนานะเนี่ย
ยืดยืด
ใส่เสื้อแขนยาวด้วยมันหนาวเนี่ย
ตัวนี้ก็สาวหนึ่งกัน
เดินทางไกลนะเนี่ย นะครับ
เหมือนลูกเสือที่แบบว่าขับร
เดี๋ยวเวลาไปเบียร์ก็จะเดินทาง
ถไป
เวลาเดินทางเบียร์ก็จะถ่ายคลิปนะฮะ ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผมนะฮะว่า บ้านคุณติ๋วจะเป็นยังไงนะครับเบียร์ก็ โอ้ไปนานมากครับตั้งแต่นู้น ไม่ได้ไปนานมากนะมัน 6 7 8 เดือนแล้วมั้งนี่นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้จะไปเลยนะครับผมน้องมันก็ไปด้วย แล้วเนี่ยเอารถไปด้วยไหม
พี่แยพุงใหญ่
เอารถไปด้วยไหมสกูตเตอร์นู้นนะ เอาไปด้วยไหม
โอ้ยอย่าไปเถอะบ่มีว่างไป
เอาไปหนูก็ขี่เป็นเหมือนเดิมหนูฝึกขี่จักรยานพี่ยมจำก่อนนะ
นี่พี่เบียร์พุงใหญ่เนี่ย
เห็นไหมหนูก็พุงใหญ่เหมือนกันแล้วเนี่ยนี่ พุงหนูก็ใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ
ของพุงเล็กจะตาย
นี่กินเยอะหนูนะท้องป่องเนี่ยแต่ท้องก็แตกแล้วเนี่ยเหมือนยุงลายนะ
หนูไม่ได้ปลอง โอ้
ชวนควรไปด้วย
ยมีแต่แกล้งหนูเนี่ย
มันไปไหนเนี่ย ไปหาพี่ติ๋วกันเลย ไม่พี่ติ๋วเอาอะไรไหมอ่ะ
พี่เบียร์หนูทำแบบนี้ได้
อะไรไหนมันไหนอะ
ยังไง
เสียงตลก
มากินเที่ยวกี่ก่อนเร็วลองท้องก่อน
เข้าไป
ร้อนๆเลยนะ
เย็น
กำลังเตรียมของมาดูว่าเตรียมอะไรไปบ้าง
เอามานี่อย่าไปวางนั่นนะมานี่
โอ้หลายอย่างเลยเนี่ย สบกเสบียง กินบ่นำมาเลย
เอาไป ชอบ
ไม่รู้จัก
แล้วท่านเนียมปะ
ไม่เอากรรไกรมาให้พี่หน่อยเร็ว
เตรียมของไปเยอะเลยนะครับ
ทำไมหรอ
พี่จะใส่ไอ้นี่ไง
แกะได้แล้วเห็นไหมไม่เราใช้กันไกล แล้วพี่เบียร์ชอบตูดปักถ้วย หนูพี่เบียร์ไกลเพราะพี่เบียร์ตด
เดี๋ยว นี่ข้างเดี๋ยว
นักกิน
แม่ขยับ
อะไร อะไร
เพื่อนหนูมันจะเพื่อนแล้วไง
อุ้ย
เก็บของไว้
ดู
เอาเพื่อนมา
เพื่อนหนูตัดผมเหมือนพี่เบียร์เลยเนี่ย ของมากของมาอีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมคิดถึงกันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย ยิ้มหน่อยแล้วบ๊ายบาย